น้ำหวานไม่อยากเป็นขี้ปากชาวบ้านนะคะ
อื้อหือเป็นก็เป็นสิ ไม่เห็นต้องกลัวเลยอ่ะอืม
พี่สินคะจะไม่กลัวได้ยังไงล่ะคะ พี่สินอย่าลืมนะคะ ว่าพี่สินกำลังช่วยดันรางวัลให้น้ำหวานอยู่ ถ้าเกิดเป็นข่าวขึ้นมาพี่สินเองจะดูไม่ดีนะคะ ที่มาช่วยดันคนกันเองแบบนี้
อืมงั้น พี่สินจะอดใจรอดันน้องน้ำหวานแบบเปิดเผย หลังจากที่น้องน้ำหวานได้รับรางวัลเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
คุณประยุทธ์ก็เป็นของฉันหยุดเออเออมาเทียบรัศมีเหรอ น่ารักจังเลยนะคะ